万物皆无光，只有你的眼明亮。
เออ อยู่นี่เอง
อ๋อ จะตีข้าก็ยอมอ๋อ
เฮ้ย ถึงแม้คนอย่างเจ้าจะน่ารำคาญมากก็ตาม แต่หากเป็นไปได้ข้าเชื่อว่าเด็กสาวทุกๆคน คงอยากเป็นแบบเจ้า เกิดมาไม่เคยพบความพ่ายแพ้ ไม่เคยพบความมืดมิด ถูกพ่อแม่และพี่ชาย รักจนไม่รู้ผิดชอบชั่วดี ยะโสโอหัง
เหมือนกับข้าเหรอ ฝันไปเถอะ ชาติหน้าตอนบ่ายๆเถอะ
คนนิสัยเสียอย่างเจ้า ข้าแปลกใจจริงๆว่าพ่อแม่เจ้าตามใจกันยังไง ถึงกลายมาเป็นแบบนี้ได้ฮะ
พ่อของข้ารูปงามที่สุดในแผ่นดิน เก่งกาจที่สุด
แล้วพี่ชายเจ้าล่ะ
พี่ชายข้าก็ต้องเหมือนกันสิ
ที่สุดทั้งสองคนเลยเหรอ ใครที่หนึ่ง
โง่เง่า ท่านพ่อข้าคืออดีต ท่านพี่คืออนาคต
อืม ตั้งแต่เด็กข้าไม่มีพ่อ ไม่รู้จักความรู้สึกแบบนั้นหรอก ฮะ นี่นี่นี่ เจ้าลองเล่าให้ข้าฟังหน่อย เวลาเจ้าอยู่กับพ่อของเจ้าทำอะไรบ้างอะ
ฮะ
ฮะ เล่าสู่กันฟังนะ เล่านิดนึง
อะไรของเจ้า
เดี๋ยวเย็บปากนะไม่เล่าอ่ะ อ๋อ ผ่านมาเฉยๆ เอ้ย เขายังชั่ว
อ๋อ อืม
เอ้า เออ อยู่นี่เอง
อ๋อ งานดี
ฮะ
หล่อขนาดนี้จะเคี่ยนจะตีข้าก็ยอมอ๋อ ขาวออร่าจ้ามาถึงนี่เลย
หืม มองตาถลนเชียว นี่ อยากเห็นไหม ใบหน้าที่อยู่ใต้หน้ากากนั่น ไม่ด้อยไปกว่าพี่ชายเจ้าเลยนะ
ฮะ ใครสนเรา
ปากแข็ง ฮ่าฮ่า ฮ่า สวัสดี อยู่นี่ เห็นไหม ไม่เห็นหลับตา ฮ่า แล้วแต่ อืม
นี่จริงๆเลยเออ เออ
องค์ชาย องค์หญิงถูกคนจับตัวไปแล้ว คนที่จับบอกให้เอายาไปแลกกับคน
เอายาแลกกับคน
ต้องโทษข้าที่ถูกหวนเสี่ยวลิ่วหลอกเอาไม่อยู่อารักขาองค์หญิงให้ดี
ลุกขึ้นมาเถอะไม่ใช่ความผิดของเจ้าข้าประเมินศัตรูต่ำเกินไปทำให้พวกเขาฉวยโอกาสได้ ครั้งนี้ ข้าจะไม่ยอมเสียน้องสาวไปอีกเป็นอันขาด ใครที่ทำร้ายนาง จะต้องชดใช้